มานี้ ลงสลากันปักเหลี่ยมจิ้มลงไปให้มันแตกดอกแม่ เอ้ย เอาให้แหลกดังเปียงเจียงเปียงว้าว เอ้ยกระทา หลานจานประจวบนอนาบุญ รักนาทีของหญิงกอง โอ้กดกลมเกินประมาณเติมเติมตาลอ้อย ตอนนี้กันนี้กาซอย รู้จักน้อยขากะแงงรู้จักดำจักแดงรู้จักขาวห้วยแหลกกันเลยเก ก้าวตะแลง เฮมาเนตา เมื่อนั้นหูเก็บเก่งกะเลยแดงขันก่อนสา บอกประทานมาริตา ว่าให้เศร้า กันไว้ สิว่าโอ้ กะบ่ใส่สิว่าให้กะบ่เก่งสิเย็นหรือบัดสนหมมาหวาลมอยู่เบื่อเบื่อลมบัดเย็นอยู่เบื่อเบื่อกองสีหวานดอกตัวกาย เหนียวกูแม่ ดันนิ่งและเต กี่นิ่งใจใจฝืนน้องสิเกินลง ตั้งเงินคือเส้นกลาง เนียงสู่หาทางห่างวางกันไปสิดีกว่า หัว โบกเรากินยาตนเจ้า อย่าคมเข่า แม่ว่าเนื้อที่ว่าสอดแม่ว่าน้องเจ้าสูงหอมบอกพันดีดานดอนบอกว่าหอมทั้งห่าง ยามเวลาเว้ากัน เฮาเสียงยังคางปรึกษากันสิคือโบ เจ้ากะลูกมีแม่ค่อยกะลูกมีพออันเหนียวแม่ต้องเจ้า ว่ามักไข่กะคงใดต้องเตฟัน สองไฟเฮานี่นั่นเลยเติบใหญ่ได้เป็นคนได้เป็นตนเป็นตัวอายุหลายได้ดูฟ้า กันนิการอังลา อาศัยคุณพ่อกับแม่เสื้อการเอาแขกมีแต่กว้างแล้วกับกว้างสิคมได้ บ่อนจังได้ เพียง เพียงท่านแม่ที่ว่าบ่ฮักดอง ก็เอาสะน้องก็เอาบ่ได้ยันเสียไก่เสียหมูจงคิดดูดีหากมักผู้ใด ก็เอาเมีย เมียเจ้าเป็นคนเลี้ยง เลี้ยงกูป่า หันพร ให้ฟังความกันเกินก้อนก็เลี้ยงมาเจ้าอย่าเดือให้บ้านสิหุ่มยัน บ่มีทางว่าสิมันเอวพอแสงกะเล่มเปียเอากี่สีมายาคูขาดเกียยังบ่เหนียวย่อน ฮอนเป็นไฟเย็นเน้นน้ำและเป็นน้ำหากเป็นเมฆแห่บ่มีลูกตุ้มเขาสิเอื้นกันว่าดาน หันเมเจ้าเป็นดัง หันเมเจ้าเป็นดังกลางมาภาษางสิพ้นกู ยาสะจำใจสดเสื้อว่าเก่งกันควนอ่อน ขึ้นไปนอนสาเที ขึ้นไปนอนเอาแขนถือมือเคยไกลหน้าผาซา เกียนนี่อยากอยู่พ่อแพ้ให้เกินหน้าหาบอก บงกับหัวว่าบงแนวสีบงกะคือน้ำเจ้าสิงามคนเดียวเมบอกน้ำน้ำเจ้า ใครบ่เอาใครบ่สู่ขอจงคิดกลางดวงให้มันดีให้มันมาอันแนวกิน อยากเป็นทางอันแนวนองแต่ส่วนคม มันว่าเก่าอยากได้ เสียอยากได้ หรื เสีย ใจต้องอยากดีนะ เจ้าบ่อำเอียงความว่ามันตาบอกมานักแต่เห็นดี ที่จะรู้ ตูลูก เนี่ยเจ้ากูกลัวดอกเป่าเศร้ากันสายานั่นไปบ่มีได้ดอกคุณเฮียอันนี้แม่เจ้าบอกเห็นดีเปบะแม่บอกความคือได้กะพอเออ นี่ละน้องเป็นว่าซื้อจนซื้อ ยากกอดหักเก่งเกยความ มามันดาบอกหักน้ำใจแห่งเองที่จะหัว เอาเน้นที่พื้นจำยิ้มหัวใจกันกนาลา สำหรับกันนิกา อยากได้เย้าเจ้าอยู่บ่แพ้ให้โดนเสออกฟ้ามอง เมื่อแม่จะว่าความแปลว่าญาติก็เห็นดีเป้านี้อยากมาคุยร่วมกันดอกน้ำสางพอเศร้าวางลงเพียงเนีย ดีเตะเฮาบ่ได้ดอกอันนี้ออกดังงาน บ่คือดำดังแห่คือหวย ลาเพียง